เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
ถ้าคิดว่าเด็กมีเรื่องก็น่าจะ
นี่คือปูสดๆนะครับ
มีเรื่องราวเล่าอย่างเช่นแบบเรื่องราวของชีวิตเรื่องราว อะไรต่างๆของเขา
คือเหมือนว่ามันเป็นเรื่องของเด็ก ที่ที่อาจจะเป็นเด็ก เป็นเรื่องที่เด็กสร้างขึ้นเด็กทำขึ้น
มาสงขลากันไหม สงขลา
สำหรับเรื่องของเราคือเกี่ยวกับเรื่องปัญหาชุมชนที่เราได้จะเอามาสื่อสารแล้วก็ถ่ายทอดสู่คนดูโดย โดยการโดยใช้ละครเป็นสื่อ
เออแรงกลางเออเอาเอามือมือได้กลางเร็ว สูง
หยุดค่ะทุกท่านมาดิฉันก่อนนะคะ เราเราบ้านครูเหรอคะบ้านครูมีอะไร
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าผมเครียดมากเลยผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ค่ะตอนนี้กลุ่มมะนาวหวานนะคะกำลังซ้อมละครเรื่องครูย้อยอยู่ค่ะเป็นละครในโครงการละครสะท้อนปัญหาชุมชนค่ะก็กำลังจะซ้อมเพื่อไปแสดงที่หมู่บ้านสวนกงค่ะที่อำเภอจะนะนะคะเพราะว่า เป็นละครที่สื่อมาถึงเรื่องเกี่ยวกับปัญหาในชุมชนของจะนะค่ะซึ่งในเรื่องนะคะจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับ แผนพัฒนาภาคใต้อะค่ะคือเรื่องมันจะเรื่องราวมีอยู่ว่าครูย้อยเป็นครูสอน ประวัติศาสตร์อะค่ะแล้ววันหนึ่งครูย้อยก็ถามนักเรียนว่าประวัติศาสตร์เมืองสงขลาเนี่ยค่ะให้ให้บอกว่าบ้านของตัวเองมีอะไรบ้างเพราะว่า ตอนนี้นะคะที่บ้านสวนกงอะค่ะ กำลังจะเป็นที่ที่เขาจะสร้างท่าเรือน้ำลึกอะค่ะแล้วในพื้นที่เองก็ยัง ขาดความเข้าใจในเกี่ยวกับการสร้างท่าเรือน้ำลึกอะค่ะเราก็เลยจะเอาละครเรื่องนี้เรื่องครูย้อยนะคะเป็นสื่อกลางสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองเกี่ยวกับ ปัญหาหรือว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นนะคะให้เขาได้เห็น
สงขลา สงขลา ลงมาสงขลากันไหม พวกเราเป็น กลุ่มมะนาวหวานมะนาวหวาน
มะนาวหวาน
เป็นกลุ่มเล็กๆที่ว่า
มาเขามีละครเล่ มีละครเล่
ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะ สื่อเป็นสื่อกลางในการ
ช่วยเหลือชุมชน โดยการนำกระบวนการของละครมาใช้เกิดขึ้นได้เพราะว่า มีมีโครงการโครงการละครเพื่อการเปลี่ยนแปลงของ มะขามป้อม แล้วก็มาจัดที่ สิบทีมภาคใต้ก็เลย คิดกันว่าเออเพื่อนๆมีเพื่อนๆอยู่ก็มารวมตัวกันหลายๆสถาบันก็มารวมกันเพื่อเป็นมะนาวหวาน แล้วก็ตอนนี้ก็มีทั้งมอทักษิณมีราชภัฏ
พวกเรามาเรียนที่นี่ที่สงขลาเนี่ยตอนเอ็มมาเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่เอ็มรู้สึกว่าทะเลของสงขลามีความเปลี่ยนแปลงไปมันตอนปีหนึ่งเนี่ยกับอีกแบบ เป็นอีกอย่างอีกแบบหนึ่งแต่พอขึ้นปีสี่แล้ว
อืม
มันเกิดความเปลี่ยนแปลงของทะเล
แค่ แค่เพียงระยะเวลาแค่สี่ปีแต่ว่าทะเลนะเปลี่ยน
ใช่ครับ
เปลี่ยนเยอะเยอะมาก
ไปเร็วมาก
ครับทำให้เราเราก็เหมือนว่าพอพอมีความเห็นความเปลี่ยนแปลงเสร็จเรารู้สึกสงสัยว่าเออเกิดอะไรขึ้นทำไมทะเลถึงเป็นแบบนี้เปลี่ยนแปลงได้ถึงขนาดนี้ครับ เราก็เลย นะครับลองมาหาข้อมูลกันว่าเออทำไมถึงเกิดอะไรขึ้นแล้วนอกจากทะเลที่สงขลาแล้วมีละแวกใกล้เคียงเนี่ย เป็นเหมือนกันหรือเปล่ามีแบบนี้หรือเปล่าครับแล้วทำให้เราก็เลย
เป็นแบบนี้เปล่า
มาที่ จะนะที่สวนกงแล้วก็เลยรู้สึกว่าที่นี่ยังยังคงเหมือนเดิมอยู่
ตอนนี้ถ้าพูดถึงจะนะอำเภอจะนะเนี่ยเป็นเป็นพื้นที่สีแดงของ
สภาพแวดล้อม
สภาพแวดล้อมด้านอุตสาหกรรมหนัก มีอุตสาหกรรมหนักมีทั้งโรงแยกก๊าซโรงไฟฟ้าที่ว่าส่งผลกระทบต่อทางด้านร่างกายและจิตใจของคนในชุมชน แล้วก็ตอนนี้ที่ จะมาที่ว่าสำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือการสร้างท่าเรือน้ำลึก
ทิศทางการพัฒนาของจังหวัดสงขลาในขณะนี้ทางนโยบายของรัฐนะนะกำหนดให้พัฒนาไปทิศทางของอุตสาหกรรมพลังงานและปิโตรเคมีซึ่งภาษาชาวบ้านชาวบ้านจะเข้าใจคือจะเป็นมาบตาพุดสองแต่ที่มามาแถว จะนะเองเนี่ยมีโรงแยกแก๊สนะฮะก็คือเป็นแหล่งวัตถุดิบ ก็จะมีโรงไฟฟ้า คือพลังงาน แล้วก็มีท่าเรือน้ำลึกซึ่งสตูลก็แถวปากวาลา ที่สงขลาก็คือแถวบ้านสวนกงโครงการที่ลงมาสวนกงก็คือมีท่าเรือน้ำลึก นะฮะมีรถไฟรางคู่มีอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ซึ่ง ถ้าโดยภาพรวมคือว่าถ้าลงที่นั่นก็คือว่า หาดก็จะหายไป เพราะก็ต้องทำเขื่อนกั้นคลื่นกั้นทรายสิบห้าตัว แล้วก็สร้างสร้างท่าเรือน้ำลึกซึ่งจะส่งผลต่อความสมบูรณ์ของทะเล แล้วก็หลังจากนั้นก็มีอุตสาหกรรมต่อเนื่องทั้งอากาศทั้งน้ำก็จะเสียไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสวนกง
มาสวนกงมาครั้งแรกมา มีพี่พี่คนหนึ่งชวนมาว่า ไปถ่ายรูปเล่นกันที่สวนกงเพราะเป็นชายหาดผืนสุดท้ายของสงขลาในใจคิดว่าคงจะเป็นแบบว่า เหมือนชายหาดชลาทัศน์ที่ว่า มีแค่นิดเดียวแต่ว่าพอมาถึงมาเห็นจริงๆมีชายหาดเป็นร้อยเมตรอะครับมันยังก็ยังคิดในใจว่า มันมีอยู่อีกเหรอประมาณนี้ แต่ตรงนี้ต่อไปจะไม่ใช่ทะเลก็เลยคิดว่าทำไมอ่ะ เขาบอกตรงนี้กำลังจะสร้างเป็นท่าเรือน้ำลึก ก็คือสะอึกในใจรู้สึกรู้สึกว่า
ครับ
เสียดายชายหาดตรงนี้เพราะมัน
สวย
สวยมาก
อุดมสมบูรณ์ด้วยเนาะ
แล้วก็อุดมสมบูรณ์
ก็เลยรู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่าเราเพิ่งได้มาชื่นชมกับ
แต่กำลังจะไปแล้ว
กับกับที่นี่แต่กลายเป็นว่า
อีกไม่นาน
อีกไม่นานที่นี่ก็จะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นครับ
จะมี
พอเราทราบ
รู้ ปัญหา
ปัญหาของสวนกงใช่ไหมครับแล้วเราก็ ละเอียดก็ได้กลับมาคุยกันว่า เนี่ยเราในเมื่อเราเราทำละครอยู่แล้วที่เกี่ยวกับสื่อถึงชาวบ้านถึงถึงชุมชนใช่ไหมครับก็เลยคิดว่าจะตัดโครงการขึ้นมา แล้วก็เลยได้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 ตั้งโครงการนี้ซึ่งชื่อว่าโครงการ
ละครสะท้อนปัญหาชุม
ละคร สะท้อนปัญหา ปัญหาชุมชน นะครับแล้วก็ก็เลยได้ก็เลยเลือกพื้นที่พื้นที่ชุมชนก็คือที่จะนะอำเภอจะนะครับแล้วก็ได้มาทำที่สวนกรุงที่นี่
จะนะ
โดยตอนแรกก็เนี่ยครับเอาเอาเด็กจากที่อื่นที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของชุมชนที่นี่นะครับแล้วก็มาฝึกอบรมโดยให้มาเรียนรู้กับชาวบ้านมาแลกเปลี่ยนกับชาวบ้านว่า ไปคุยกับชาวบ้านว่าที่นี่เป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับคือแลกเปลี่ยนกันแล้วจนเป็นประเด็นขึ้นก็เลยเอาประเด็นตรงนั้นมาสร้างเป็นละคร
ขาวจังเลย
ลงมาจะรับนะลงมาจะรับ นี่คือปูนสดๆนะครับ
ไป มีใคร
ไอ้นี่หวายสำหรับไข่
ใช่หนูคนไหน
อ่าไข่หนอกก่อน
โอ้ยาชิกยาชิก
ไอ้นี่นี่ไหวสำหรับไข่โหนก
ก่อนนี่เอาเป็นโลก
เดี๋ยวมันเส้นมันคาดเนี่ย
เดี๋ยวมันนกแฮก
ตั้งน้ำตั้งก้าวไม่ได้กินเลย
เอาลมเก้าต้องหมดเลยครับ
อืมที่ถ้าว่าอยู่บ้านไหน เอ็นจริงจริงต้นปลาวันตั้งปลาวันง้อยง้อยพอดีแสดงว่าตั้งงก
เอาลมแรง
ใช้ได้แล้วครับ
อ๋อ
ต้องเก็บแล้วอยู่ไม่ก็ได้
อ๋อ
บังแล้วเมื่อได้นี่แล้วเมื่อเวลาบังขับเรือออกไปไปแล้วบังรู้ได้ไงว่าตรงนี้บังตรงมาโจดอะพอถ้าออกไปกลางเลมันมันจะเหมือนเหมือนกันหมดอะ
เหลนมาบ้างเหลนฟังไหม
มันคือแม่ลงเลนอะ
เห็นฟังกับจำได้โรคออกข่าวทุกวันมัน
มาถึงบางเอาไปใช้ไหมนี่ฟังตรงนี้
จะไม่ไกลที่ประมาณ
ก็ยังเห็นบ้างอยู่นะ
กี่นาทีบางเอาไปกี่นาที
จำ
ประมาณแบบ ไอ้ไม่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเกือบเกือบ
เกือบเกือบชั่วโมง
เกือบชั่วโมง
เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงไม่ใช่ชั่วโมง
อ๋อ
เมื่อพอเรามาลงพื้นที่ชุมชนเสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วก็พอเราได้ถึงประเด็นปัญหาหมายว่าเราก็สร้างเป็นเป็นภาพก่อนกระบวนการของเราคือสร้างจากเราสร้างเป็นภาพนิ่งว่าเราจะให้ในในเราคุยกันได้ในละครเรื่องนี้จะให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
เริ่มเรื่องเป็นไง
แล้วสร้างเป็นภาพ
เริ่มต้น
จุดเริ่มต้นเป็นยังไงจุดขัดแย
เป็นภาพนิ่งเป็นจุดเริ่มต้นจุดขัดแย้ง้
งจุดจบ
แล้วก็
ก็จุดคลี่คลายจุดจบของเรื่อง
ของเรื่อง เป็นยังไง
แล้วก็เมื่อเมื่อได้เสร็จแล้วก็มาเป็นปลีกย่อยใส่รายละเอียดเพิ่มตัวละครแล้วก็เพิ่มสถานการณ์
ไป เพิ่มบท พูด
เพิ่มบทบทสนทนาให้มีเรียกว่าเรียกว่ามีเหตุผลโดยอิงจาก ปัญหาชุมชนและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ
จาก
จริงๆ
ใช่เอาข้อมูลที่ไปเก็บมามาใส่ในละคร
จากชุมชน
ถึงงั้นแล้วเดี๋ยวว่าห้ามแม่ก็ ทำลาย ทรัพยากรใจฟังทรัพยากรในลี่เพื่อต้องการให้ชาวบ้านเนี่ย มีความสุขในการทำมาอาชีพ วันวันหนึ่งรายได้มันไม่ต่ำเกิน ไม่ต่ำเดวันหนึ่ง ไม่รู้กี่แสนทรัพยากรใจฟังทรัพยากรในลี่
เพราะว่ามันเป็นละคร สะท้อนปัญหาของชุมชนนะคะมันไม่ได้แบบสร้างละครแล้วก็แต่งเรื่องขึ้นมาเองเฉยๆมันต้องไปลงพื้นที่เก็บข้อมูลจากชุมชนเห็นปัญหานั้นจริงๆเข้าใจถึงปัญหาของชาวบ้านจริงๆอะค่ะกว่าจะได้มาเป็นละครเรื่องหนึ่ง
สงขลาสงขลาน้องมาสงขลากันไหม สงขลา สงขลาน้องมาสงขลากันไหม ลองชิมเต้าหู้ยี้เต้าคั่วมีหรือขนมไทย
เรื่องครูย้อยย้อยย้อยมาชมกันได้ว่าส่วนไหนของครูที่ย้อย ท่านจะพบกับ คู่ขวัญคู่ใหม่แห่งวงการบันเทิง
ใครวะคู่ขวัญ
เกียรติมะนาวหวาน
เย็นมะนาวหวานกับใคร ใครอะเป็นนางเอกไม่มีนางเอกนะ
ชมละครเร่
เราเริ่มซ้อมแล้วก็ปรับแก้กว่าที่จะได้มาเป็นละครเรื่องครูย้อยนี้เราก็ปรับแก้กันหลายครั้ง
ใช่อันไหนที่ไม่สำคัญอะไรก็ตัดออกอันไหนที่น่าจะใส่เพิ่มอีกก็
ตัดออก
เพิ่มให้มันเข้มข้นให้มันละเอียดมากยิ่งขึ้น
พอสุดท้ายก็ได้ออกมา
ครับแล้วก็สุดท้ายก็ได้เป็นละครครูย้อยอย่างเสร็จสมบูรณ์
เรื่องครูย้อย
กำลังจะไป สวนกงครับบ้านสวนกงไปเล่นละครกันครับตอนนี้กำลัง ขนสัมภาระเพื่อที่จะ ไปที่หมู่บ้านครับไปจัดเตรียมสถานที่
นั้น
มะนาวหวานเบิร์เบียร์
อ๋อเบิร์เบียร์นี่ แล้วค่ะหาดสวนกงอยากเล่นน้ำมากเลย
เรามาเจอกันครับ
เออเพื่อนจะเข้าได้กับเอมี่
มาเอ็มมาเร็วเร็วเรา
สวัสดีค่ะคุณครูย้อย
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ของสงขลา
ประวัติศาสตร์สงขลา
เอ้าคุณจะถามว่าแหล่งสำคัญน่ะมีอะไรบ้าง
แหล่งสำคัญ
แหล่งสำคัญอ๋อที่บ้านมีโคกหมู มีเล้าเป็ดมีเล้าไก่
ไม่บ้านหนู บ้านหนูนะ มีลานใหญ่ๆ มีเหล็กเต็มไปหมดเลย แล้วพอกลางคืนนะก็เปิดไฟสวยเหมือนงานวัดเลย แล้วมันจะมีท่าเป็นกลวยขึ้นมา มีไฟออกมาด้วยนะ แล้วก็มีควันเต็ม มีไฟมีไฟ
นั้นเขาเรียกว่าโรงแยกก๊าซ
โรงแยกก๊าซบ้านเรามีโรงแยกก๊าซแน่
ครูครับครูครับ
อ้าวว่าว่าสันล่ะ
บ้านบ้านผมมีมีไอ้ที่เป็นปล้องสูงสูงเป็นปล้องสูงสูง
ไอ้นั้นอ่ะเขาเรียกว่าโรงไฟฟ้า
โรงไฟฟ้าโรงแยกก๊าซโรงไฟฟ้าโอ้จังเลยแยกก๊าซ
บ้านบ้านเธอล่ะมิน
ป้าบ้านเธอ
บ้านเธอล่ะมีอะไร
โรงแยกก๊าซ
แล้วมีโรงไฟฟ้า
บ้านมีอะไรนะ บ้านครูเหรอคะบ้านครูอยากรู้ไหมบ้านครูมีอะไรบ้านครูบ้านครู
บ้านครูครูบอกมั้งเลยบ้านครูมีอะไร
บ้านครูนะ เดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟัง บ้านครูน่ะมี
ไอ้ยอย ไอ้ยอย
ครับพ่อ
เออวันนี้แหละแกครบสิบปีแล้วสิบขวบพ่อจะพาเธอเนี่ยไปออกทะเลไปนั่งหัวเรือลูกไปนั่งหัวเรือ
ไหนอ่ะ
ตรงนั้นเลยนั่งเลยเดี๋ยวพ่อสตาร์ทเรือก่อนนะ รีบตึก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 เอาไปย้อยไปลูกลูกเห็นตรงนั้นไหมเห็นไหม ที่น้ำสีฟ้าฟ้าคลามคลามตรงนั้นน่ะเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ของปลา ปลาอยู่ปูอยู่ปลาหมึกอยู่กุ้งอยู่หอยอยู่เต็มไปหมดเลย
เออหยิบไปไปพ่อ
เดี๋ยวพ่อจะทอดแหแล้วนะ นั่นแหละ
พ่อ ปลาอินทรี
ปลาอินทรีลูกปลาอินทรี
ทำไงพ่อ
เอาไปทอดอร่อยแบบนี้เลย
ปลาอินทรีทอดใช่ไหมพ่อ
ใช่แล้วเอาไปทอดอร่อยแบบนี้เลย
วันเกิดพ่อปล่อยนะ
อ้าวปล่อย โอ้ย อะไรลูก
กุ้งทะเลพ่อ
กุ้งทะเลกุ้งทะเลเอาไปต้มยำให้แม่มึงต้มยำวันนี้ลูก
ต้มยำใช่ไหมพ่อ
ต้มยำเลย
วันเกิดพ่อ
วันเกิด
ปล่อยนะพ่อนะ
ปล่อยบายบายกุ้งด้วย โอ้ยตาย
พ่อพ่อพ่อ
อะไรลูกอะไร
ปลาซิวปลาซิว
ปลาซิวปล่อยเลยลูกปล่อยปล่อยตัวเล็กอยู่มาก
ไว้ต้มยำนะพ่อนะ
ต้มยำปลาซิว ตายต้มยำปลาซิวเอาไปกลับบ้านกลับบ้านให้แม่มึงต้มยำปลาซิวให้กิน
ต้มยำ
ไปไป
ย้อย ไอ้ย้อย
ครับแม่
เอาตะกร้ามันไปลูกไปปลาแห้งเนี่ยนะลูกนะมันได้มาจากในทะเลแล้วแม่ก็เดี๋ยวเอาไปขายในตลาดแล้วก็ส่งเป็นค่าเทอมแกนั่นแหละ พ่อเอ้ยพ่อ ดูหนังดูนิสัยนะพ่อเป็นอะไรฮะฉันเรียกตั้งนานแล้วไม่ได้ยิน
วันนี้ท่านผู้ใหญ่บ้านเรียกพ่อไปประชุมผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกว่าเขาจะมีการมาตั้งโรงไฟฟ้าอยู่ตั้ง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 
ตั้งไหนบ้างไหน
ตั้งตั้งที่บ้านเรานี่แหละแม่มึง
บ้านที่บ้านบ้านที่ฉันอยู่
เออ
แล้ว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 พ่อพูดว่าไง
พ่อก็ไม่รู้จะคิดยังไงก็เครียดมากกลุ้มใจมากๆเลยนี่แหละ
พี่ช่วยคิดสิเราจะทำยังไงนี่บ้านฉันทั้งหลังนะ
มา ผมคิดออกแล้ว เราต้องสู้
เปิดโรงงานไฟฟ้าแห่งใหม่ของเราสักทีนะคะ เอาละค่ะท่านตัดริบบิ้นเปิดงานเลยค่ะ แต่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 
ป้าตึงตึงป้าตึงตึงป้าตึงตึงตึงป้าตึงตึง
ตัดค่ะตัดจริงๆแล้วค่ะท่าน
ตัดจริงๆแล้ว
ชอบทำให้เผลอจริง
ชึบ
ตัดค่ะ
สิ่งแวดล้อม
เย้ สิ่งแวดล้อมไม่ต้องห่วงเราควบคุมอย่างดีจัดการได้
ที่ดี
ที่ชุมชน
อ๋อไม่เป็นไรวิถีชุมชนยังคงอยู่ชาวบ้านยังได้หาปลาตามปกติ
แผนพัฒนาภาคใต้
ในที่สุดก็เปิดจนได้
เปิดจนได้เราเราใช้เนื้อที่ทั้งหมดนะครับมากกว่าเจ็ดร้อยไร่ไม่ต้องห่วงชาวบ้านจะอยู่กันอย่างสุขสบาย
มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน
แผนพัฒนาภาคใต้ของเรานอกจากมีโรงไฟฟ้าเรายังมีโรงแยกก๊าซและต่อไปความเจริญจะเข้ามาเราจะมีรถรางไฟฟ้ารางคู่
ท่าเรือน้ำลึก
ท่าเรือน้ำลึกเย้ แม่ ไม่เป็นไรอ่ะ
ตั้งแต่ที่พ่อแกตายไป แม่ก็ต้องขายเรือเพื่อส่งแกไปเรียน เนี่ยนะปลาในทะเลในคลองมันก็หมด แล้วแม่จะเอาตังค์ที่ไหนไปส่งแกเรียนล่ะย้อย
แม่ เราออกจากหมู่บ้านกันเถอะ เราไปอยู่ที่อื่นกันเถอะแม่
ไม่ แม่เกิดที่นี่ แม่รักที่นี่ แล้วแม่ก็จะขอตายที่นี่ลูก
อยากต่อตัวแบบนี้ไหม
เอาถามตกลงบ้านครูย้อยมีอะไรมั้ง
บ้านครูย้อยมีอะไร ไม่มีอะไรเลยค่ะ
บ้านครูย้อยมีอะไร
มีประโยชน์เด็กมันจะได้รู้ ไม่ เด็กคือฟังเราหลาดอกมันไม่เห็นใช่ไหมทีนี้เราหลาวเล่นมันฟังถึงมันได้เล่นไปฟังว่า ให้รักษาต่อไปอะ ให้รักษาเล่ไหวก่อนยังคือสุดท้ายเลยมันเป็นผม
ของน้องๆก็แสดงในเกี่ยวนี้คือว่าสะท้อนให้เห็นว่า ถ้าว่าอุตสาหกรรมลุ่งมาเมื่อใดก็คือว่า สภาพแวดสภาพแวดล้อมและอาชีพที่เขากำลังทำอยู่ที่เขากำลังทำมาหากินอยู่คือว่า จะ ดำรงอยู่ไม่ได้เลย รู้สึกว่าเด็กๆสนใจมาก เกี่ยวกับละครครั้งนี้
รู้มั้งรู้มั้งชอบไหม
ชอบ
ชอบมันเปล่า
ไม่รู้ ชอบตัวรัก
โอ้ มันซาบซึ้ง มันมีตั้งการซาบซึ้งและมีการเตือน เตือนใจมีให้พี่น้องชาวบ้านที่ไม่เข้าใจ เข้าใจกับแผนพัฒนา นะให้พี่น้อง ที่บ้านสวนกงนี้หรือว่าใครๆที่มาชมมาเลยถ้าว่าไม่เข้าใจในแผนพัฒนาที่เข้าใจได้ง่ายมันเป็นการซาบซึ้งมันตรงตรงกับความตรงกับการที่ว่า พวกเราเคยเดิน ประชาสัมพันธ์เรื่องโครงการที่จะเข้ามาทำลายบ้านเกิดทำลายทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ทำลายแหล่งอาหารของพวกเราในอ่าวไทยนี่ที่เราปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปกป้องบ้านเกิด
รู้สึกว่าจิตตอนที่ว่าแต่ว่าน้องก็บอกว่า ก็ว่าแต่ว่าก็ว่าพ่อแม่อะไรแม่แม่ไม่แม่ ออกทำงานไม่ได้เลยไม่ส่งลูกให้เรียนได้ปะเนี่ยถึงอะ แต่ว่าลูกก็แต่ว่าลูกก็บอกผู้ใหญ่บอกว่าเออ แม่อะไรต้องไกลเรือไกลเรือให้ลูกเรียนได้ไหมถึงอะผู้ใหญ่บอกว่าเออป้าแม่ไปอยู่ที่อื่นนั่นตอนตอนนั้นเลย คือว่ารู้สึกว่า ผู้ช่วยจะเอง
นะครับ เราว่าเราคงจะได้
พอเราแสดงเสร็จ คนดูก็ยังนั่ง
ยังนั่ง
ยังนั่งดูอยู่
ชาวบ้านไม่ยอมลุกขึ้น
ชาวบ้านบอกว่า เอาจบแล้วเหรอ นักแสดงกลับแล้วเหรอแต่ว่าคนดูยังไม่กลับเลยอะไรประมาณนี้ครับ
ก็ยังเหมือนว่านั่งให้กำลังใจพวกเรากันอยู่
ใช่ชาวบ้านก็นั่งแบบถามว่าจบแล้วเหรออะไรประมาณนี้ก็คือ ในละครทำให้ชาวบ้านได้
คิดตาม
คิดตามแล้วก็ มีอารมณ์ที่สนุก อารมณ์ เศร้าอารมณ์
ร้องไห้
ร้องไห้แต่ว่าอารมณ์ที่กระแทกกระทั้งที่สุดก็คือ จุกอก
จุกอก
คือใช่ครับหลังจากพอพอพอเราแสดงเสร็จเราได้ไปเหมือนว่าไปนั่งคุยก็มีชาวบ้านมีกะแกเดินมาบอกว่า แกบอกว่าเออแกเมื่อกี้แกดูไม่จบนะแกก็บอกว่าเออทำไมกะบอกว่าพอถึงตอนที่ว่าแม่กับลูกคุยกันนะครับแกบอกแกรู้สึกแน่นแล้วแก แก แกรู้สึกไม่ไหวแล้วแกก็เลยเดินออกมาแกบอกว่าแกไปร้องไห้แกบอกว่า มันมันแกบอกว่าเราเราเราสะท้อนออกมามันคือชีวิตของแกจริงๆที่แกบอกว่า วันนั้นแก แกเหมือนว่าแกหมดหนทางแล้วครับ
ไปอยู่ที่อื่นเถอะแม่
ไม่ แม่เกิดที่นี่และแม่ก็จะขอตายที่นี่ลูก
ผมคิดว่าที่ละครเรื่องที่เล่าเมื่อคืนเนี่ย มันทำให้คน สงขลาที่เคยคิดว่าทิศทางการพัฒนาที่โรงมีโรงแยกโรงไฟฟ้าแล้วจะเจริญนะฮะและจะใช้แก๊สถูก และจะใช้ไฟฟ้าถูกตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมันกระทบหมดทั้งอากาศน้ำแสงแดดนะฮะที่ทำกินวิถีชีวิตชุมชนสุขภาพและถ้าจะมาอีกเนี่ย เราจะอยู่อย่างไร ขอให้อย่ามาอีกเลยผมว่าเนี่ยมันกระตุ้นจิตสำนึกของชาวบ้านตรงนี้และทบทวนว่า เราจะอยู่กันอย่างไรนี่ผมเห็นแล้วเห็นภาพนี้จากดูละคร
ไม่ต้องห่วงชาวบ้านจะอยู่กันอย่างสุขสบาย
มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
แผนพัฒ ใช่แผนพัฒนาภาคใต้ของเรา
จริงๆชุมชนนี้เขาก็ต่อสู้กันมาอยู่แล้วก่อนที่เราจะมีละครนี้เกิดขึ้นด้วยซ้ำแต่ว่า
นอกจากมีโรงไฟฟ้าเรายังมีโรงแยก
เราเป็นเหมือนตัวที่ให้กำลังใจชาวบ้าน เรารู้สึกว่าเราเหมือนเป็นเป็นคนที่พูดแทนชาวบ้านเนาะจากชาวบ้านที่เหมือนพูดไม่ได้
ปากเป็นเสียง
แต่เราเป็นสื่อเราที่สามารถจะพูดออกไปได้ ในนามของสื่อ
ดีใจที่แบบว่าได้เป็นส่วนหนึ่งแม้จะเป็นส่วนเล็กๆอาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาได้แต่เหมือนว่า ได้ช่วยให้ เหมือนว่าไม่เราก็ไม่ได้อยู่เฉยๆอ่ะได้ได้ทำอะไรสักอย่างไม่ได้มองปัญหาปล่อยไปเฉยๆเป็นพลังเล็กๆที่ได้ช่วยสังคมชุมชนอะไรอยู่บ้างอะค่ะ